สวัสดีครับท่านผู้เจริญด้วยทรัพย์สินและปัญญานะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา อย่าถ่ายหน้ากูดิ ก็วันนี้ครับผมจะมา unbox ของเล่นใหม่นะครับ ไอสัตว์ หลังจากถ้าใครเคยดู channel ผมนะครับ ผมเคยถ่ายคลิปเมื่อนานมาแล้วนะครับ วันที่แกะกล่องโน้ตบุ๊กโง่ๆเครื่องหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็สละยานเครื่องเก่าแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็ซื้อโน้ตบุ๊กมาจาก Advice นะครับ ก็คือมันโชคดีที่ว่าผมได้โทรศัพท์เอ้ยทุย ผมได้โน้ตบุ๊กมาในราคา 38,000นะครับ จาก 42,000นะครับ เพราะว่าได้ส่วนลดมา 4,000 บาท แม่งแย่งกันกว่าจะได้ไอ้สัตว์เอ้ย ส่วนลดได้ยากชิบหาย โอเคครับ ก็สิ่งที่ผม ได้มาก็คือนี่ครับ Acer Predator นะครับผม ก็สำหรับเป็นรุ่นอะไรก็เป็นรุ่นของ Helios Neo 16 นะครับ ตัวใหม่ที่เป็นรุ่น 16 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม unbox ณ บัด now เลยนะครับ แล้วก็ส่วนกระเป๋าแม่งไอ้เหี้ยใหญ่สัตว์เลยสัตว์ดูดิ ดู นี่ครับกระเป๋ามัน 17 นิ้วนะครับ แล้วเทียบกับกระเป๋าโน้ตบุ๊ก15.6 นิ้วของผมเครื่องเก่า ไอ้สุดทับไอ้สัตว์แม่ง backpacker ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูจะเอาโน้ตบุ๊กเข้าป่าเลยไอ้สัตว์ โอเคช่างแม่งมันครับอันนั้นคือเรื่องของมันนะครับสำหรับเรื่องของกระเป๋า ต่อเรามาที่ไฮไลท์ของเรานะครับ แกะไงวะ โอเคครับก็เดี๋ยวจะรูดนะครับ เอาไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยเข้าโน้ตบุ๊กมาเนี่ย ชึบ ชึบ เอาไอ้เหี้ย เหี้ย เอาไอ้สัตว์ไม่ออกว่ะ โอเค ครับผมอันแน่ Intel Inside ไอสัตว์ไอกูแฟน AMD ครับท่านผู้ชม <laughs> ขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมแฟน Intel นะไอแฟน AMD นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าโน้ตบุ๊ก AMD ที่อยากได้มันขาดตลาดมากครับ ก็เลยไอสัตว์อด ก็เลยต้องมาเป็นสาวก Intel ชั่วคราวนะครับ โอเคครับเย็ดเค ไอ้เหี้ยหนักกว่าไอสัตว์ กูแบกหลังกูนี่จะหักไปเนี่ย โอเคครับก็นี่ครับ เอา โอเค เดี๋ยวจะเริ่มแกะแล้วนะครับ สำหรับสเปคก็หลายๆคนสงสัยก็คือเป็นสเปคอะไรวะ เป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วนะครับผม refresh rate จอก็ 160 เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็สเปคก็ Intel Core i5 13500HX นะครับผม การ์ดจอก็ 4050 6 GB นะครับ 140 วัตต์ก็ได้วัตต์เต็มมานะครับ โอเค ไอสัตว์กูต้องแกะไงเนี่ย ชิบหาย โอเคครับ ให้มันนอน ไม่ใช่เหรอ โอเค ก็ แกะออกมาครับ นี่มันคืออะไรวะ มันคืออย่างวะ อะ
แรปเตอร์ปะ
เออว่ะอะแดปเตอร์จริงเลย มันแกะไงเนี่ย เอ้า what the
มึงโง่เปล่า
อ๋อแกะ <laughs> ขอโทษครับโอเคผมต้องตั้งอย่างนี้ครับ อะแดปเตอร์ไอสัตว์ใหญ่ยิบหาย รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับอะแดปเตอร์จะเป็นคากำลังไฟวัตต์280นะครับ280วัตต์ แล้วก็ถ้าเทียบกับไอ้เครื่องเก่าของผมเนี่ยเดี๋ยวไอสัตว์กูขอเทียบหน่อยเถอะมึงจะใหญ่เวอร์ไปไหนวะ ทรมานหลังแน่นอน เอ้ยอยู่ไหนวะ นี่ครับก็ถ้าเป็นอะแดปเตอร์เก่า150วัตต์ของ ASUS TUF นะครับ นี่ครับ150วัตต์ ไอสัตว์เทียบกัน <laughs> ไอ้เหี้ย แม่ง oversize ชิบหาย
ดูความหนา
หนาเออมันใหญ่แล้วมันหนาด้วย ไอสัตว์เอ้ยหลังหักไหมเนี่ยแค่โน้ตบุ๊กก็หนักอยู่แล้วอ่ะ โอเคอันนี้คือส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ โอเคครับก็ ปล่อยมันไปต่อมา ในส่วนของ เหี้ยร้อน นะครับในส่วนของ main หลักของเรานะครับพระเอกของเรา ของไงวะเพื่อน มันจะมีโฟมอยู่ ล้วงเข้าไป โอ้ยเหี้ยแน่นเหมือน พูดได้ปะ
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอแน่นเหมือนอะไร
นั่นเหมือนหนังยาง
เออแน่นเหมือนยางเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยครับท่านผู้ชม
แล้วมันตึงไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรอ
อีโฟมมันก็ยังเท่
เชี่ย โอเค โอเคครับก็เดี๋ยวมันจะมีคู่มือด้วยอ่ะรู้สึกใช่ไหม คู่มือ ไม่รู้ว่าทำที่อะไรสัก เอาเก็บไงวะเสียเอากูพับกลับไม่ได้
ช่างแม่ง
เอาช่างแม่งมันเถอะเอาไป แล้วก็นี่เป็นซอง อะไรวะ ซอง MFG what the fuck เอาเหี้ย
โปรดทราบท่านเปิดเครื่องแล้วโปรดเคลมกลับให้เราด้วย
สัตว์
เราส่งเครื่องทดลองมาให้
เอาเหี้ย กูเสียตังค์มาด้วยนะ แกไงวะเสีย เอา
สติกเกอร์โง่ๆ
เอาเหรอกูกลัวมันสติ๊กเกอร์ประกันเหี้ยอย่างอะ
แล้วเขาจะติดมาแบบนั้นทำไมล่ะ
ให้ เออว่ะด้วยเอาสติ๊กเกอร์โง่ๆกูเชื่อมึงนะ สุดท้ายพามสติ๊กเกอร์ประกัน
เขา ใครจะโง่ติดตรงนี้
ASUS ไง เอออย่าถ่ายหน้ากู อะไรร่วงมาเพื่อน
แกปะเนี่ย
ผ้าขนหนูเออช่างแม่งมันเถอะเข้าไป
นึกว่าตุ๊กแก
เหี้ยมันแกะยากจังวะเสีย
มันคืออะไรนะ
เออไม่รู้นี่
หนังสือ พวก production
เย็ด
ของแถม
สติกเกอร์ สติกเกอร์ไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่มันไอ้นี่อะไรมันเรียกว่าอะไรนะเกมอะไรนะ
เฟเน็ตนาย ไม่รู้
ชื่อเกมไอ้เกมเหี้ยอะไรแล้วอ่ะเอาช่างแม่งมันเถอะอันนี้ก็เป็นใบรับประกันนะครับ เป็นพวกใบรับประกันแล้วก็พาสปอร์ต นะครับ warranty ต่างๆก็ไม่มีอะไรนี่วะ
กูอยากดูไฮไลท์นะ
ก็ประมาณนี้ ไฮไลท์อ่ะแป๊บนึงดิ โอเคก็ประมาณนี้ครับสมุดรับประกันส่วนสติกเกอร์ก็เก็บไว้โอเคแล้วมันติดมันหมดอายุอะไรมาวะ หรือว่าวันผลิตกูดูผิด manufacturing วันผลิตไอ้สัตว์กูโง่จริงๆ ใส่ไปก่อนแป๊บนึง สักครู่นะครับพอดีผมเป็นคนมือสั่นตอนนี้ โอเค เก็บไว้ ไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮไลท์ต้องพาไปที่อื่นเดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องพาไปที่โต๊ะเพื่อน แป๊บนึง ไฮไลท์ เดี๋ยวอึ๊บ ไป ยกมาไงวะ ช่างมันเถอะโอเคครับผมจะยกไฮไลท์ของผมนะครับหนักมากเลยสัตว์ นี่ครับไฮไลท์ ขวางมือไป นี่ครับไฮไลท์ หลายมุมจังวะเดี๋ยวผ่านพัดลมก่อนร้อน <laughs> เหี้ยห้องรกชิบหายเลย ห้องอย่างรกเลยโอเค นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะทำการเปิด นะครับมันเปิดไงวะเสียชิบหาย มันเอาโฟมออกไงวะ
กูจะรู้ไหมเนี่ยกูไม่เคย
กูเสียมันหล่นอะ ประมาณนี้มั้ง ชึบ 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 อ๋อโอเค เย้ผ้าอย่างนุ่มเลยมึงจับดูดิ ไม่เหมือนผ้าของค่ายสักค่ายหนึ่งนะครับแม่งให้ผ้าเหี้ยอะไรไม่รู้
แล้ว
เราเล่นครับเราเล่น
สีขาวสีเทาเปื้อนง่ายยิ่งหายเลย
ใช่ใช่ใช่โอ้เป็นรอยง่ายมากของเราเล่นครับเราเล่นผมพูดเล่น
ไอ้นี่มาสีดำอ่ะสวยอยู่
นี่ครับ ถ่ายเห็นไหมเนี่ย เป็นรอยนิ้วมือได้ครับเดี๋ยววันเสาร์นี้จะไปติดสติ๊กเกอร์ Kevlar แล้วนะครับแม่งเป็นรอยอย่างง่ายเลยไอ้เหี้ยแม่งฝาหลังเนี่ย ทำไงต่อ เชี่ยหนักอะ ส่วนผมก็จะตั้งไว้บนนี้นะครับ cooling pad โง่ๆนะครับ
Cooling pad ราคา เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวอันนี้โยกไปก่อน โอเคครับ เปิดไฟดิ อ๋อ
มึงยังไม่ได้เสียบอันนี้ไง
ไม่ต้องเสียบไม่ต้องเสียบช่างแม่งมันนี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิววันนี้เอายัง <laughs> โอเคครับ
ยังมึงยังไม่เปิดเลย
เอาไอ้เหี้ยลื่น นี่ครับแชมป์
งัด
เอาติดอะไรมาวะ อ๋อมีที่คุมนะครับ แน่
เฮ้ยโจยังเสีย
แล้วก็ผมติดฟิล์มมาแล้วนะครับแต่ว่า500ไอซัด ค่าฟิล์ม <laughs> หยอกเราเล่นนะครับ พอดีชอบ พอดีอยากให้คลิปนี้เป็นคลิปแบบรีวิวแบบเถื่อนๆนะครับ unbox แบบเถื่อนๆไม่ได้จริงจังครับขำๆโอเคครับเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องไหมเฮียต้องเสียบแบตไหมเนี่ย
ไม่ต้องหรอก
มันมีแบตเปล่าเครื่องอะ ไม่มีคือแบตไอ้ริว วันนี้เขาเปิดให้กูเขายังเสียบแบตเลยอะ มันไม่มีแบตโอ้โหแม่งอะแดปเตอร์อย่างใหญ่เลย ถามจริงเหอะ เหมือนกูพกไอ้นั้นอะ อะไรวะ
ซีโฟ
เออเหี้ยซีโฟชัดๆบอกเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ ตั้งไว้ โอ้โหแม่งหัวก็ใหญ่เสียบไหนวะ
ปลั๊กมันอยู่ไหนล่ะ
อ๋อเสียบไอ้เนี้ย ด้านหลัง อ๋อเนี่ยครับมึงถ่ายด้วยเหรอ มึงได้ถ่ายเหรอ แค่กูเสียบ ตั้งดีครับของใหม่ แต่พอผ่านไปนานๆกูก็โยนทิ้งเหมือนของเก่าเลยครับ ไอ้เหี้ยมันจะมีดราม่าไหมว่ากูอัดคลิปกวนตีนเงี้ย <laughs> โอ้มันถ่ายหมดเลยวะ สมกับเป็นเสียจริงๆ
นี่ไงอะไรเขาเรียก insert insert
อ๋ออินเสิร์ตเหรอ
เออ
เสียแต่กูไม่ตัดแล้วนะกูลงคลิปแบบดิบเลยอะสดๆเลยอะกูไม่ตัดนะ
แล้วกูจะถ่ายทำไมเนี่ย
ตัดถ่ายไป เอาเสียบไหมว่าเสียบ
แค่รูนี้มึงยังเสียบไม่ได้
เอาชิบหายแล้ว แล้วรูอื่นจะเสียบได้ไงแฮ่ มึงหลีกหลีกดิ อย่าปัก นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมา โหแข็งอะ
แข่งมาเลย
เหมือนพูดได้อะ โอเคครับตอนนี้ไฟน่าจะเข้าแล้วมันดูไงวะอ๋อนี่ดูขวา โอเคครับ มาถึงไฮไลท์ของเราชืมดื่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 มเอา ดื่มดื่มดื่มเอามากดตรงนี้ลืม มาแล้วครับ มันจะมีเสียงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ หันแน่ เสียงเงี้ยเครื่องยนต์เลยไอสัตว์มึงคอมหรือมึงรถยนต์เนี่ย เสียงมันก็จะอารมณ์เหมือน Transformer นะครับผมแปลงร่างหรือเปล่าไม่รู้กูเดา โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
เอ๊ะ
เอาไอสัตว์รหัสแล้ววะ
อ้าว
เอาชิบหาย <laughs> กูตั้งรหัสกูจำไม่ได้เดี๋ยวนะ
ตั้งตอนไหนนี่มึงยังไม่เปิดน้ำเพจเปล่า
เอาเหรอ
นี่ไฟสวย
นี่ครับ
เฮ้
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับมันยังไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าเพิ่งเปิด นะครับซื้อมา เกือบ2 วันแล้วครับแต่ว่าเพิ่งได้เปิดเครื่องเพิ่งได้ ใช้เพราะว่าทิ้งไว้นานไม่รู้จะทำอะไรกับเครื่องนะครับโอเคครับก็ สำหรับรีวิวชิคกระดือดือเรื่องผมบอกว่าประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับการ unbox ภาคเถื่อนนะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับถึงจะไม่ได้อัพคลิปเลยตลอด2 ปี2 ปีป่าวะน่าจะเกือบ2 ปีนะครับผมก็ติดเรียนนะครับก็กำลังฝึกงานนะครับก็เลยไม่ว่างเท่าไหร่นะครับผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปอีกนานเลยนะครับก็วันนี้จะมา ลงคลิปให้หายคิดถึงกันนะครับก็เป็นการ unbox แบบเถื่อนๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณคุณตากล้องด้วยครับมึงว่ามึงหยุดได้แล้วไอสัตว์